อย่ามันบาดปากนะ อ่ะอ่ะ เห็นอะไรก็เล่นหมด เอาเอา นี่มันได้ เย็บอ้าย <laughs> ได้ โอ้ย โชคดีไม่มีอะไรจะเล่นเหรอลูก ฮะ เอางับ เอางับเข้าไป โอ้ย ตายตายตายลูกค่อย โอ้ย อีหลาคำแพง อันนี้ก็เล่นเนาะ โอ้ <laughs> ทำไมอ่ะ บ่นแล้วมองหน้าเหรอ ฮะ ยำนี่ไง ไหน เอ๊ะ โอ้ย ไม่เอาแล้วเหรอ?